วันนี้เนี่ยผมจะมาจับหมึกโวยวายนะครับรูของหมึกโวยวายนะครับก็จะมีเศษก้อนหินหรือว่าเศษปะการังอะไรแบบนี้นะครับวางอยู่รอบๆรูนะครับ มาแล้ว อืม ผมเจอรูกั้งนะครับ ผมจับได้แล้วนะครับก้ามหนึ่ง โอเค สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้นะครับเราก็ออกตัวกันมาตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ทะเลนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาจับหมึกโวยวายนะครับนี่ผมกำลังเตรียมอา อาหารนะครับไว้ล่อเจ้า หมึกโวยวายนะครับนี่เราก็ใช้ปูนะเมื่อคืนนี้เราไปจับปูมานะครับนี่ข้างในนี้ก็จะเป็นปูนะครับ ที่เราไปจับมา แล้วก็เราก็จะทำการ เสียบปูพวกนี้นะครับไว้บนอุปกรณ์ของเราเพื่อที่จะใช้ล่อหมึกโวยวายนะครับแล้วก็เรามีอุปกรณ์ใช้ในการแทงหมึกโวยวายด้วยนะครับนี่ นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราออกไปล่าหมึกโวยวายกันนะครับ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกัน โอเคนะครับการจับหมึกโวยวายนะครับเราก็ต้องมาจับช่วงที่น้ำทะเลมันลดลงนะครับ เจ้าหมึกโวยวายเนี่ยก็จะชอบอยู่ตาม โขดหินพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีปากรูนะครับซึ่งมันจะขุดรูแล้วก็วางก้อนหินก้อนเล็กๆไว้บริเวณปากรูนะครับเดี๋ยวเราไปตามหาดูนะครับแล้วก็เราจะใช้อุปกรณ์นี้นะครับในการล่อหมึกออกมานะครับการล่าหมึกโวยวายนะครับก็จริงๆก็เป็นอีก อาชีพหนึ่งนะครับของคนที่อยู่ติดกับทะเลเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ตามล่าหมึกโวยวายนะครับเพื่อที่จะนำไปขายให้กับร้านอาหารต่างๆนานานะครับเพื่อที่ จะได้มาซึ่งเงินตรานะครับไว้ใช้สอยในครอบครัวนะครับอ่ะผมลืมแนะนำอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่นะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ไว้สำหรับล่อตัวกั้งนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าเราจะเจอกั้งหรือเปล่านะครับนี่ เป็นอุปกรณ์แปลกๆนะครับไว้ใช้สำหรับล่อกั้งลายเสือนะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่าถ้าเราเจอรูกั้งเนี่ยเราก็อาจจะจับกั้งด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราก็จะเน้นหนักไปทางการจับ เจ้าหมึกโวยวายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอการจับหมึกโวยวายเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานถนัดของผมหรอกนะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยก็อยากจะมาตามจับหมึกโวยวายด้วยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยก็เคยล่ามาบ้างแล้วนะครับ ผมเจอรูรูนึงนะครับดูคล้ายกับรูหมึกนะครับผมจะลองหย่อนเหยื่อของผมเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็หย่อนเหยื่อของผมลงไปนะครับหน้าที่ของเราก็คือรอนะครับดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเหยื่อของเราบ้างหรือเปล่านะครับถ้ามีการดึงเข้าไปหรือว่ามีการกินเหยื่อของเรานะครับนั่นก็มีโอกาสว่าจะเป็นเจ้าหมึกโวยวายนะครับแต่รูลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งรูปลาแล้วก็รูกุ้งด้วยนะครับมันก็หลายชนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นรูของเจ้า กุ้งนะครับกุ้งดิดขันนะครับกุ้งดิดขันเนี่ยก็จะมี กล้ามโตๆนะครับไว้ยิงนะครับไว้ ป้องกันตัวเองนะครับซึ่งว่ากันว่าถ้ามีขนาดตัวพอๆกับมนุษย์เนี่ยสามารถยิงให้ร่างกายมนุษย์เนี่ยระเบิดกระจายได้เลยนะครับ รูของหมึกโวยวายนะครับก็จะมีเศษ ก้อนหินหรือว่าเศษปะการังอะไรแบบนี้นะครับวางอยู่รอบๆรูนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าจะใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นดู อ่าอ่าอ่าเห็นไหม โอเค นี่นะครับรูหมึกจริงๆด้วยฮะ นี่เห็นไหมครับเห็นตัวหมึกไหม เราต้องรอจังหวะดีๆนะครับ ให้ตัวหมึกขึ้นมาก่อน โอ้เห็น โอ้โหมันดึงเหยื่อของผมไปจนหมดเลยนะครับ อ่าเสียดายจัง ผมเจอรูกั้งนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับอย่างใหญ่เลยครับเดี๋ยวผมจะใช้อุปกรณ์ในการ ล่อกั้งนะครับดูซิว่าเราจะจับได้กั้งด้วยหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเราก็ใช้ปลาตัวเล็กๆนะครับเสียบไว้กับไม้แบบนี้นะครับมา เดี๋ยวเรามาเริ่มล่อกัน นี่ก็คือรูกั้งลายเสือนะครับ วิธีการก็แค่ปั่นไม้เบาๆแบบนี้นะครับ ผมจับได้แล้วนะครับก้ามหนึ่ง แต่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับซึ่ง ตัวเมียเนี่ยกั้งตัวเมียเนี่ยจะจับค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วก็อันตรายมากนะครับสำหรับ มือของเขานะครับ ถ้า ถ้าเราจับได้ไม่ดีนะครับอาจจะเป็นอันตรายนะครับ ถึงกับขั้นได้เลือดกันเลยนะครับ โอเค ผมจะต้องระวังนิดนึง เอ้ยจับแขนของมันได้แล้ว แต่ดูซิว่าผมจะเอาขึ้นมาได้ไหม นี่นะครับ โอเค อ้าว ขึ้นมา ขึ้นมา อันตรายมากนะครับสำหรับการจับกั้ง เราต้องใจเย็นๆนะครับ อ้าวโอ้โหแรงเยอะมาก มันใช้หางของมันนะครับค้ำไว้กับรูไว้นะครับ โอเค เฮ้ย ได้แล้วนี่ก็คือกั้งลายเสือนะครับโอ้สุดยอด ได้ตัวเมียนะครับตัวใหญ่ด้วยนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับกั้งลายเสือ นี่นะครับ เราก็มีสวิงด้วยนะครับเราเตรียมสวิงมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในสวิงนะครับ โอเค อันตรายนะครับกับกั้งลายเสือนะครับ แขนของเขาเนี่ยถือว่าอันตรายมากนะครับเมื่อถ้าบาดลงไปบนมือของเรานะครับอ่าเป็นบาดแผลถึงกระดูกได้เลยนะครับมีความอันตรายนะครับได้แล้วหนึ่งตัว ป่ะ ไป อ่าล่าหมึกโวยวายกันต่อนะครับแล้วก็เราลองไปหากั้งตัวอื่นดูด้วยนะครับ ผมมาเจอรูกั้งอีกแล้วนะครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ ผมจะหย่อนก้อนหินก้อนเล็กๆลงไปก่อนนะครับ เพื่อกระตุ้นตัวกั้ง โอเค เราจับได้แขนแขนหนึ่งแล้วนะครับ แต่เราต้องค่อยๆนะครับ มีความอันตรายนะครับถ้าเราจับแค่แขนเดียวนะครับ โอเค เย้ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวแต่เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้ นี่นะครับอ่าได้มาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เราได้กั้งลายเสือสองตัว นี่ครับตัวเล็กนิดเดียว โอเค นี่นะครับตอนนี้เราก็ได้กั้งสองตัวแล้วเรายังไม่เจอหมึกเลยนะครับ จริงๆนะครับการจับกั้งเนี่ยมันยากกว่าจับหมึกอีกนะครับยากมากกว่าตั้งหลายเท่านะครับแต่วันนี้เนี่ยเราสามารถจับกั้งได้สองตัวนะครับแต่ยังจับหมึกไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ วันนี้ผมจะต้องจับให้ได้ทั้งกั้งแล้วก็ทั้งหมึกด้วยนะครับผมเชื่อเลยว่ายังไงวันนี้ผมก็ต้องจับหมึก อ่าโวยวายให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งตัวนะครับ ยังไงวันนี้ผมต้องจับให้ได้ อ่าเห็นหนวดแล้วครับวางปุ๊บหนวดมาเลย อ่าเห็นหนวดของมันไหมฮะ โอเค นี่นะครับนี่ก็คือหมึกโวยวายนะฮะ โอ้โห เอา เอา เอาหนวดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มันพยายามดึงตัวเองลงใต้โขดหินนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องงัดโขดหินออกมาโอ้ เย้ในที่สุดเราก็ได้ปลาหมึก หรือว่าเจ้าหมึกโวยวายหนึ่งตัวแล้วนะครับอ่าหมึกเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นปลานะครับเขาเรียกว่าตัวหมึกนะครับแต่หลายคนเนี่ย ก็ยังเข้าใจว่ามันคืออ่าปลานะครับ หมึกก็คือหมึกนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นปลานะครับนี่เห็นไหมโอ้โหมือมันเหนียวมาก ถ้าสังเกตดูนะครับ หนวดของมันเนี่ยจะมีปุ่มๆเนื้อตรงนี้นะครับซึ่งจะใช้ในการยึด จับดีมากเลยนะครับนี่เห็นไหม โอ้โห แล้วก็เวลาแกะก็จะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับนี่โอเค ในที่สุดผมก็ได้หมึกมาแล้วตัวหนึ่ง นี่นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าหมึกโวยวายนะครับหรือว่าหมึกที่เรากำลังตามล่าอยู่นั่นเองนะครับเป็นหมึกสายชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเราสามารถกินแบบสดๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองอชิมหนวดสักเส้นหนึ่งนะครับแบบสดๆให้ทุกคนได้ดู นะครับ อ่านี่ นะครับมันยัง ดิ้นๆอยู่นะฮะ อืม อร่อยนะครับ อืม <laughs> มันติดปากแล้ว อืม ไม่ได้เลวร้ายนะฮะ อืม สุดยอด ได้แล้วตัวหนึ่งป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ มาแล้วเห็นหนวดของมันไหมครับ โอเค โอเค ขึ้นมาขึ้นมา โอเค ได้แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ อ่าฮะ โอเคนะครับหลังจากที่ ผมเดินหา รูหมึกกับรูกั้งมาสักพักใหญ่ๆนะครับก็ไม่เจอเพิ่มอีกเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้ำก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมคิดว่า คงจะได้เวลาแล้วแหละที่ผมจะต้องกลับแล้วนะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับนี่ ได้กั้งสองตัวนะครับแล้วก็ได้หมึกสองตัวนะครับบ๊ายบายไปละ